ครับจังหวัดปทุมธานีครับผม ใครมาไม่ถูกฮะปักหมุดได้เลย
เข้า Google Map นะคะ แล้วก็ search sabuyorder ภาษาไทยได้เลยค่ะ
โกดังแสงอารีฮะจุดเด่นก็คือตรงไหนฮะปั๊มปตท.อย่างอยู่ข้างปั๊มปตท.ปั๊มเบลเลอร์เลย เส้นตลาดชัชวาลเนาะ
ใช่ค่ะ
มาเริ่มตัวแรกกันเลย
มาแล้วค่ะ
FJ129 ครับเป็นเทรนช์โค้ทชายครับผม100กิโลในราคา 3,900 บาทฮะแล้วก็มีรับส่วนลดรีวิวด้วย300 บาทครับผม
จะเป็นเท่าไหร่คะ
ก็จะเป็น 3,600 บาทครับ
ถูกมาก
มีเสื้อไหมพรมไหมคะ มีนะคะ วันนี้มีเปิดกระสอบไหมพรมด้วยค่ะลูกค้ารอติดตามนะคะ
ใช่ครับ เนี่ยลูกค้าท่านไหนนี่กำลังเดินทางไปต่างประเทศนี่ตอบโจทย์เลยนะกระสอบนี้ ดูฮะ
โชว์เที่ยวเกาหลี
ลืมบอกอันนี้ไม่ต้องซ้อสองชั้นกระสอบ
นะคะช่วงปีใหม่เนาะเที่ยวต่างประเทศค่ะ
ใช่
ต้องมีติดไว้นะคะ
ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะครับ
เฉลี่ยจำนวนกี่ตัวคะกระสอบนี้
ตัวนี้เฉลี่ย150ตัวบวกลบโดยประมาณครับ
ตกตัวเท่าไหร่อะคะ
ตกตัวละ24 บาทเองครับ
ว้าว
เทนโค้ด 24 บาทนะคะ
ถูกถูก
จริง
นี่ฮะมีเบลต์ด้านหลังด้วยเนาะส่วนมากเสื้อโค้ท
ผู้ชายสไตล์แบบเกาหลีเกาหลีญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ใช่ใส่ปุ๊บกลายเป็นหนุ่มอบอุ่นเลยกลายเป็นโอป้าเลย
เกาหลีนะคะใส่ไปเจอหิมะหน้าหนาวหรือ อากาศเย็น
ได้เวลาเปลี่ยนอีกแล้ว
ได้ค่ะ
นี่ฮะ
ใช่ค่ะ
สำหรับ เบลนี่มีไว้สำหรับ ปรับไซส์ให้พอดีตัวเองนะฮะแล้วสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เลือกที่จะใส่โค้ทเป็นมือใหม่นะผมแนะนำเลย ให้เลือกไซส์พอดีตัวหรือว่าเกินตัวเองมา1ไซส์เพราะว่าส่วนมากเขาจะใส่เป็นแจ็คเก็ตด้านในทับถูกไหมแล้วก็เป็น hood เป็นสเวตเตอร์อะไรอย่างนี้
ก็จะใส่ แล้วสาย belt ก็จะใช้เก็บนะคะให้ดูเห็นรูปร่างมากขึ้นหรือว่าให้ทรง
ใช่
ชัดมาก
นี่ฮะและเอกลักษณ์ของเสื้อโค้ทเลยของเทรนช์โค้ทนะก็คือ double breasted ครับ ก็คือกระดุมคู่2แถวใช่ไหม
ใช่
แล้วก็จะมี raglan ด้วยก็คือจะเป็นที่ปรับช่วงข้อมือครับ ไม่ให้หนาวไม่ให้กันลมไม่ให้ลมเข้าอะไรเงี้ย
ข้อมูลแน่นมาก
ใช่
ใครอยากได้ข้อมูลแน่นๆก็สอบถามน้องตะวัน
สอบถามได้เลยครับ
วิธีการซักเนาะเรื่องเนื้อผ้าวิธีการทำความสะอาดจะสามารถพิมพ์สอบถามน้องตะวันมาได้เลยนะถ้ามีใครเจอ่ปัญหาตรงไหนนะคะลูกค้า
ใช แล้วโค้ทพวกนี้ก็คือจะเข้ากับพวกสแล็กพวกกางเกงยีนครับพี่เพราะมันจะกันลมกันหนาวได้ดี ใส่ลุยหิมะได้เลยฮะโอป้า
สีดีมาก
ใช่
แบบว่า
นี่ฮะดูเนื้อผ้า
ออกสีโทนเข้มหรือไม่ก็สีครีม earth tone นะคะ แบบง่าย ใส่ได้บ่อย
เรื่องทำความสะอาดก็ไม่ยากฮะเหมือนเดิมทำความสะอาดเฉพาะจุดเนาะ ไม่แนะนำให้ซักมือนะครับเพราะว่าซักมือแล้วเนื้อผ้าพวกนี้มันก็อาจจะกลายเป็นขุยได้ครับ นี่ดูความยาวฮะดูไซส์
Oversize มาก
ขออนุญาตนะครับตัวนี้ไม่ไหวแล้ว
อดใจไม่ไหว แต่ก็ต้องนำมาสวมใส่
นี่ฮะลูกค้าประมาณนี้เลย ยาวมากนะครับ แนะนำให้เลือกโค้ทที่ช่วงยาวเกินเข่าขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกไซส์ที่อาจจะใหญ่กว่าตัวเองสักไซส์หนึ่งก็ได้เพราะว่าเผื่อใส่ด้านในด้วยเนาะ
ในกระสอบนี้ก็จะมี
ว้าว
เบอร์รี่ค่ะ
เบอร์เบอรี่ครับลูกค้า
มีตำหนินิดหน่อยกระดุมฝั่งนี้
ตำหนินิดหน่อยฮะทำความสะอาดง่ายครับผมไม่เป็นไร
สวยมากตะวัน
ฝากหน่อยฮะ ใช่
กระสอบนี้เบอร์เบอรี่ออกนะลูกค้า ออกแล้วนะแม่ 3,600ได้เบอร์เบอรี่หนึ่งตัวจะมีตำหนิกับกระดุมนิดนึงสามารถไปเปลี่ยนแล้วก็ซักทำความสะอาดได้เลยนะคะ
ตำหนิสำหรับ รอยขีดข่วนหรือว่าเป็นรอยคราบเปื้อนหรืออะไรเงี้ยฮะใช้น้ำส้มสายชูฮะชุบใส่ทิชชู่แล้วก็เช็ดเบาๆก็ออกแล้วครับผม
ทำความสะอาดขายกลับ
ไม่แนะนำให้ซักเครื่องนะครับเพราะว่าซักเครื่องนี่อาจจะทำให้ผ้าเป็นขุยได้เนาะเพราะว่าเนื้อผ้าแบบนี้มันพังง่ายเนาะ
ติดไปบ้าง
ใช่
แต่ว่าไม่เป็นปัญหา
ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วครับ
ลูกค้าสามารถทำเงินได้จากกระสอบนี้เลย
กันน้ำกันลมได้ดีนะคะเนื้อผ้าประมาณนี้
สวยอะ
อาจจะใส่คู่กับยีนหรือเป็นสเวตเตอร์อย่างเงี้ยครับผม
ได้เลย
ใส่เป็นหน้าหนาวหรือลูกค้าท่านไหนที่กำลังไปต่างประเทศนี่ แนะนำเลยครับผมตอบโจทย์แน่นอนกระสอบนี้ รหัส FJ129 ครับผมตอนนี้รับส่วนลดรีวิว300 บาทเหลือ 4,600 บาทเท่านั้นครับ
3,600
3,600 บาทขออภัยจะอ่านผิดเอาอีกแล้ว นี่ครับ
ตะวันเหมือนเลยเหมือนจะใช่อีกหรือเปล่า
เอ๊ะ
มันเป็นลายที่
เอ๊ะ เรียบร้อยฮะเบอร์เบอรี่ตัวที่2ครับผม ปรับซูมหน่อยครับ
เบอร์เบอรี่สองตัวในราคาเท่าไหร่คะ
ในราคา 3,900 บาทครับ รับส่วนลดรีวิวอีก300เป็น 3,600 บาทเท่านั้น
ใครอยากได้รีวิว CF มาได้เลยนะคะ
ใช
CF มาได้เลย
่ เบอร์เบอรี่2ตัวนะครับผม ตกตัวละ24 บาทเท่านั้นหาที่ไหนได้เอ่ย
มาได้
ใช่
ช่วยด้วย
มีใครนี่มีแผนอยากไปต่างประเทศนี่ตอบโจทย์สุดๆฮะไปกับแฟนไปกับครอบครัวหรือไปกับบริษัทครับผม ใส่ลุยหิมะลุย ลมลุยฝนได้เต็มที่เลยเพราะว่าเนื้อผ้าแบบนี้มันสะท้อนน้ำเนาะพี่เนาะถูกไหม
ร้านไหนที่ขายของหนาวอยู่แล้วก็เอาตัวนี้ไปลงเสริมได้
ใช่
โค้ทคุณผู้ชายขายดีเทรนโค้ทเน้นตัวยาว
อย่าลืมนะฮะใครเป็นมือใหม่ที่อยากจะใส่เทรนโค้ทนะฮะให้แนะนำเป็นไซส์ที่เกินตัวเองอาจจะ1ไซส์ประมาณนั้นเนาะ
ลูกค้าคอมเมนต์ค่ะ KWE 902A ราคาเท่าไหร่คะ
902A
2,900สินค้าหมด
ราคา 2,900 บาทค่ะลูกค้าแต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดนะคะ
902A
สามารถติดตามรายละเอียดอัปเดตการเข้าสินค้าได้ใน
ใช่ครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัว
เฮ้ยเฟี้ยวกว่าเดิม
ลูกค้านะคะลูกค้าจ๋า
ขออนุญาตเปลี่ยนตัวฮะลูกค้า
ลูกค้ามันสวยมากเลยอ่ะ
นี่ประมาณนี้เลยแล้วก็ใส่ฮูดด้านในทับเนาะ
เท่มาก
รู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายอบอุ่นไหม
อบอุ่นน่ากอด
เนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้าสะท้อนน้ำนะครับลูกค้าใส่ลุยฝนได้เลย
เรารอชิมพี่พระเอก
สวยใช้ดีนะ
แนวพระเอกเกาหลี ง้อนางเอกกลางหิมะกลางสายฝนอะไรเงี้ยเนาะ
ภาพ
ลูกรีวิวยังว่างนะครับลูกค้า FJ 129ในราคา 3,900 บาทรับส่วนลด300 บาทกระสอบรีวิวเป็น 3,600 บาทเท่านั้นครับผม
สวยมากเลยอ่ะ
กระสอบรีวิวยังว่างนะ
ยังว่างครับ
แล้วค่าจัดส่งราคาบินตะวัน
ค่าจัดส่งภาคกลางเริ่มต้นที่450 บาทครับเหนืออีสาน550 บาทภาคใต้650 บาทยะลานราธิวาสปัตตานีเริ่มต้นที่750 บาทเท่านั้นครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านก็ส่งนะลาวพม่าเนาะ นี่ครับ
รีวิวขนฟีดบ้างไหมคะขนฟีดวันนี้ แก๊ป
ขนฟีดวันนี้ยังไม่มีนะครับ
ไม่ได้เปิดนะคะลูกค้า
ขนฟีดวันนี้ไม่ได้เปิดนะลูกค้าจ๋า
ในราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
สวยสวยมาก
นี่ฮะ
นี่ป้ายห้อย
สำหรับพ่อค้าแม่ค้า เจาะตลาดได้ดีเลยนะช่วงนี้ช่วงปลายปีเพราะมันกำลังหนาวเนาะถูกไหม
หนาวแล้วคนก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันเยอะ
ใช่
เซนบอกลูกค้ารอเซลล์แป๊บนึง
ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะประเทศไทยเราก็ขายได้นะช่วงเนี้ยกำลังหนาวเลยเนาะ
ภาคเหนือ
ดูเนื้อผ้าตัวนี้ฮะ เท่ไหม
เท่มากเท่
เท่ไหม ทรงเหมือนหนุ่มเกาหลีไหมถ้าใส่
เหมือน
ใส่คล้ายๆเสื้อนักเรียนสุดๆ
ใช่ สวยมากเลยดูสิลูกค้า
ใช่
ตำหนิเปื้อนเหลืองมีบ้างนะลูกค้า
ใช่ครับ
เป็นธรรมชาติของผ้ามือสองนะคะ
ใช่ครับเหมือนที่แอดมินแจ้งไว้ก่อนหน้านี้เนาะว่าแต่ละกระสอบนี่อาจจะมีตำหนิ 1-20%
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าที่ดูมานี่กระสอบนี้ยังไม่ถึง 5% นะ
ใช่ซ่อมซักเสีย
อาจจะมี
แตกมีไปบ้าง
รอยเหลืองหรืออาจจะมี คราบเล็กน้อยทำความสะอาดได้ทำความสะอาดง่ายมาก หรือถ้าเกิดเปื้อนด้านนอกนี้ก็อาจจะทำความสะอาดเฉพาะจุดก็ได้เนาะ
ใช่
สีดีอ่ะ
นี่ฮะดูเนื้อผ้าด้านใน กันหนาวกันลมกันหิมะกันฝนสุดยอด
ใช่ค่ะ
ตะวันเจอแบรนด์อีกแล้ว
แบรนด์อีกแล้วค่ะแบรนด์อะไรอะไร
โอ้แบรนด์
ทอมมี่จ้า
เบอร์เบอรี่มีทอมมี่มี
ที่สอง
ใช่ค่ะ
ทอมมี่อีกหนึ่ง
ใช่แบรนด์ดังๆออกมาตั้ง3ตัวแล้วนะลูกค้า
ใช่
ในราคา 3,900 บาทเท่านั้นแล้วก็รับส่วนลดลูกรีวิว300 บาทเป็น 3,600 บาทครับ
3,600เท่านั้นลูกค้าจ๋า มีเบอร์เบอรี่2ตัวทอมมี่อีกหนึ่ง
ใช
แม่
่
ลูกค้าค่ะสนใจเองได้เลยนะคะลูกนี้ยังว่างค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับลูกรีวิวยังว่างนะครับลูกค้าใครสนใจรับ เม้นรับลูกรีวิวได้เลยครับ
ค่ะ
รับเลยแม่ใครสนใจ F ได้เลยนะ
รับรีวิวมาได้เลยนะคะ
ไซส์กำลังสวยนะลูกค้าผู้หญิงผู้ชายใส่ได้นะครับผม
ขายดีมากค่ะ
หญิงใส่ได้ชายใส่ดี
นี่ฮะ นี่ครบสูตรเลยตัวนี้ มีทั้ง belt มีทั้งกระเป๋าแล้วก็มีกระดุมคู่นะฮะกระดุมคู่2แถวเนาะ แบบนี้
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลย
ไม่สวย
สวยมาก
ไซส์ใหญ่ๆก็มีเยอะแล้วก็ไซส์ผู้หญิงก็มีครับผม
ก็มีติดไป
ใช่ค่ะ ผ้าใหม่
โอ้โหดูเนื้อผ้าตรงนี้ดิลูกค้า
อุ้ยเนื้อผ้าดี
สวย
ดูเนื้อผ้าตรงนี้
มาก ว้าว
เดี๋ยวมินขออนุญาตกลับด้านแป๊บนึง
ได้ค่ะ
สีเขียวแบบนี้เลย
ใช่ว้าว
ญี่ปุ่นเขาเนี้ยญี่ปุ่นเขานิยมสีโทนประมาณนี้เนาะ
ใช่
ใช่เขามีสีประมาณนี้
ค่ะ
โทนแบบไม่จัด
ใช่ไม่จัดมากออกแนวมินิมอลมินิมอลนิดหน่อย
ตูดมินิมอลมินิมอลสีไม่แบบไม่แข็งจนเกินไป
สวยมาก
สวย
กระสอบนี้ตกตัวละเท่าเอ้ยตกตัวละเท่าไหร่คะ
ตัวละ24 บาทลูกค้า
24 บาทเท่านั้นแม่
รวมซักรวมทำความสะอาดรวมรีดตีโฟอะไรอย่างงี้ก็ประมาณ30 บาทเนาะ
โดยประมาณ
ใช่
ซึ่งไม่แพงเลยนะกระสอบนี้ยังว่างนะครับลูกค้า FJ 129ในราคา 3,900 บาทรับส่วนลดรีวิวอีก300เป็น 3,600 บาท
ค่ะ
อุ๊ยตัวนี้สวยมากเลย
สวยอุ้ยดูใหม่มากเลย
ครบเลยทุกอย่าง ครบเหมือนที่ตะวันแจ้งเลยตัวนี้สวยมาก
ดีครบทุกอย่าง
ขออนุญาตฮะตัวนี้
อุ้ยใส่ดีมากแอตวัน
เป็นไงลูกค้า ดูไซส์สิ
ไซส์ดีมาก
ไซส์ดีมากค่ะ
ใส่ลุยหิมะเต็มที่เลยนะ
ใช
เต็มที่เต็มเหนียว
่ ได้150ตัวนะ
ใช่
เยอะมาก นะราคา 3,600 บาทจริง มากตรงที่สองตรงที่หนึ่ง
เนื้อผ้ากำลังสวยนะครับลูกค้า
ใช่ค่ะ
เนื้อผ้าดูใหม่แทบทุกตัวเลยเนาะ
ใหม่มากสีน่ารัก
<coughs> ดูตัวนี้
น่ารักมาก
โอ้ยตัวนี้แรงมาก
ดูตัวนี้ครับลูกค้า
ว้าว
ตัวนี้แรงอยู่
เป็นหนุ่มแฟชั่น
ดูด้านใน
ด้านในเวอร์มาก
ใส่แจ็คเก็ตยีนใส่สเวตเตอร์ทับด้านในนี่คือโอป้าเลยนะ
มาเลยเป็นคนหล่อเลย
โอป้าเลย
ใส่ก็น่ารักนะ
สีนี้น่ารัก
ใช่
น่ารักมาก
สีหวาน
ผู้ชายใส่หวาน
ตัวนี้อีกแล้วจ้า
อุ้ยสวย
สวยนะ
มีความแบบร็อก
ใช่ โค้ทบางตัวมันก็อาจจะยาวช่วงต้นขานะครับลูกค้า
ใช่ค่ะ
แต่แอดมินแนะนำถ้าเกิดใส่ให้เลยช่วงหัวเข่าขึ้นมาอีกนิดนึง จะพอดีตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
จะสวยใช่ไหม
ใช่
ผ้าใหม่มาก
นี่ฮะมี belt ด้านหลังให้เป็นเอกลักษณ์ของเสื้อเทรนโค้ทเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไว้ปรับให้พอดีกับตัวเนาะ belt ด้านหลัง
ใช่ ว้าว
นี่ฮะดูสีสิ
ว้าวสีสวยนะ
มีแต่สีตีมนี้ทั้งนั้นเลยเนาะสีอ่อนๆไม่เข้มไม่จัดมาก
ปลาก็ใหม่
แล้วก็มาถึงท้ายกระสอบแล้วนะครับลูกค้า
ไม่เยอะ ใช่
ยังเจอตำหนิน้อยมากเลยเนาะพี่เนาะ CDO ครับ
แบรนด์มาอีกแล้วค่ะ
ว้าว CDO ค่ะ
นี่ฮะดูเนื้อผ้า
ว้าว ผ้าใหม่มาก สวยด้วย มาจนถึงก้นกระสอบแล้วนะ
ใช่ เดี๋ยวจะไปกระสอบต่อไปนะครับลูกค้า
ใช่ค่ะ
แอดมินตะวันขอปิดไปด้วยตัวนี้ละกัน สำหรับกระสอบ FJ 129 ในราคา 3,900 บาทครับผมแล้วก็รับส่วนลดรีวิวอีก300เป็น 3,600 บาทเท่านั้นครับ กระสอบรีวิวยังว่างนะครับลูกค้า
ใช่ค่ะใครอยาก F ได้เลยนะคะ
นี่ฮะ ดูผ้าด้านใน
ว้าวผ้าใหม่มาก
โอเค ไปแล้วไปกระสอบต่อไปกันเลย